ซี จ้าแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาลาวคักๆ ครบจบทุกสำนักในคลิปนี้คลิปเดียวจบในมือนี้นะคะเนาะดูให้จบคลิปนะคะ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะคะ เอฟ ซี เอ้ยมือนี้นะ มีหลายแนวทางมีหลายเวียกหลายงานเฮ็ดเนาะค่ะ <laughs> ก็เลยหัวยุ่งหัวยองค่ะ มาค่ะเข้ามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนอย่าลืมนะคะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็อย่าลืมนะคะ จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเนาะค่ะ ขอคนละสามไลค์สามแชร์ด้วยจ้า แม่เพ่นจะได้มีกำลังใจสู้ๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่เพ่นแดแม่ครัวตัวยุ่งนี่ ทั้งแลนหนาแลนหลังจากลูกจากเต้าจากเวียกม่านการเฮียนนะคะ นี่ค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า เลข หก ตัวออกที่ ห้า สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ตัว สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ตัว สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สาม ตัวบน เจ็ด เจ็ด สี่ และ สอง ตัวบน เจ็ด สี่ ส่วน สอง ตัวล่างก็คือ สอง เจ็ด นะคะ งวดที่แล้วพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่น สี่ รอง ห้า นะคะ พ่อจับคู่ให้เข้าที่ เจ็ด สี่ เลขก็ออก เจ็ด สี่ บนตรงๆนะคะนี่ค่ะ เจ็ดบ่จับเจ็ดสองเนี่ยเนาะสองก็มีอยู่บ่จับใส่ฉันได้บนล่างนี่นี่เนาะของแอนมารวยวิ่งลูดเด่นสองกับสามมาที่สองเน้นสองแปดเลขออกสองเจ็ดนะคะ ก็เข้าเนาะเข้าชุดแรกเลยสองเจ็ดล่างเข้าตรงๆนะคะ แอดมารวยพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดเด่นสี่เม็ดเดียวสี่มาบนนะคะสี่มาบนจับคู่ให้บอเข่าเนาะข้ามไปหนึ่งแต้มส่วนสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ารองสี่มาที่สี่บนจับคู่บอเข่านะคะ ของอาจารย์เสรีให้มาคลิปแรกหลุดนะคะ งวดแรกหลุดเนาะน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นสองรองสามกับสี่มาทั้งบนมาทั้งล่างนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่นี่ค่ะ ชุดเน้นสองเจ็ดมาสองเจ็ดล่าง ชุดรองสี่เจ็ดมาเจ็ดสี่บนเนาะค่ะ ของน้องเพชรนำโชคเข้าทั้งบนและล่างนะคะ ของลุงโชคดีงวดที่แล้วหลุดทั้งเลขในตารางและตัววิ่งตัวลูดจับคู่หลักร้อยหลุดหมดเลยเนาะอาจารย์สวัยเลขชุดวินเข้านะคะนี่ค่ะ จับคู่เข้าที่เจ็ดสี่ตรงๆบนนะคะนี่ค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บนห้าหลุด ล่างวิ่งหกหลุดงวดนี้บอได้มานะคะบออาไลสงสัยวุ่นวุ่นกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยแน่ๆเลยเนี่ยค่ะของเซียนศรีสะเกษก็บอเห็นทรงมาให้เนาะก็ นี่ค่ะอาจจะยุ่งๆกับรัฐบาลไทยคือกันวิ่งลูดเข้านะคะงวดที่แล้วงวดนี้ ยังบ่ได้มานะคะสองสำนักนะคะที่บ่ได้มาก็คือของเซียนศรีสะเกษและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ ส่วนตาปากน้ำโพเก้ากับสองหลุดนะคะงวดที่แล้ว หลวงตาเจ็ดกับแปดมาที่เจ็ดจับคู่เข้าที่เจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดล่างนะคะเข้าสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะ ของเขาฝากมาเก้ากับศูนย์ก็หลุด เซียนโคราชศูนย์กับเก้าหลุด เซียนเชียงใหม่หนึ่งเม็ดเดียวหลุดนะคะ เซียนอุดรหนึ่งกับเจ็ดมาที่เจ็ดจับคู่บอเข่าเนาะเจ็ดมาบนมาล่างนะคะ นี่ค่ะ ของพี่ประหัตเก้ากับสามก็หลุดนะคะมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองห้าหกแปดวันนี้กันเลยนะคะ อ่ะลาวคักๆของพหัส channel หรือว่าของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นเจ็ดรองสองจับคู่ชุดสองตัวบนล่างเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า สองหนึ่ง สองเก้างวดนี้เน้นที่เจ็ดเก้าส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งเจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะคะของพี่พหัส งวดที่แล้วเก้ากับสามหลุดนะคะบอมานะคะ งวดนี้ให้มาเป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นเจ็ดรองสองจับคู่ชุดสองตัวเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า สองหนึ่ง สองเก้าเน้นที่เจ็ดเก้าส่วนสามตัวบนหนึ่งเจ็ดเก้าเม็ดเดียวค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่สองรองสามจับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์ สองสี่ สามศูนย์ สามสี่เน้นที่สองสี่นะคะส่วนสามตัวบนให้มาสามสองสี่นะคะของเซียนอุดรค่ะ งวดที่แล้วให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเจ็ดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองทั้งบนและล่างนะคะเจ็ดค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข่างวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นสองรองสามจับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์ สองสี่ สามศูนย์ สามสี่เน้นที่สองสี่นั่นเองค่ะสามตัวบนให้มาสามสองสี่เม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ โอเคไปต่อนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่ชุดเน้นให้มีหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าชุดรองเก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวหลุดนะคะบอเข่าเนาะ งวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ชุดเน้นหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าส่วนชุดรองเก้าสอง เก้าเจ็ดและเก้าแปดนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองแปดจับคู่ชุดเน้นก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดชุดรองแปดหนึ่ง แปดห้าและแปดเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาของเซียนโคราชก็หลุดนะคะทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่ส่วนงวดนี้วิ่งลูดมาให้ใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองศูนย์อุ้ย ขอโทษอีกแล้ว รองแปดจับคู่ชุดเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็ชุดรองแปดหนึ่ง แปดห้าและแปดเก้านะคะ แคปหน้าจออเดอร์ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนอุดร โอเคนะคะไปต่อค่ะ ตัวเลขแนวทางของหลวงตาค่ะงวดนี้หลวงตาให้วิ่งลูดเด่นเจ็ดกับแปดนะคะบนล่างชุดสามตัวบนมีแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ชุดสองตัวบนล่างมีเจ็ดเก้าแปดเก้า เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะของหลวงตาค่ะ งวดที่ผ่านมาของหลวงตาเข้าเนาะวิ่งลูดเด่นเจ็ดกับแปด เจ็ดมาบนมาล่างจับคู่ให้เข้าล่างนะคะให้มาเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดล่างเนาะงวดนี้ก็ให้มาเจ็ดกับแปดเหมือนเดิมค่ะชุดสามตัวบนแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ชุดสองตัวบนล่างเจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดศูนย์และแปดศูนย์นะคะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดเด่นหกกับเก้าบนล่างชุดสามตัวบนสี่สี่สามชุดสองตัวบนล่างก็จะมีสี่สี่ สี่สาม หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสาม เก้าสาม ส่วนงวดที่ผ่านมาของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเด่นเก้ากับสองหลุดนะคะบอมาค่ะงวดนี้ให้มาเป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นหกกับเก้า ชุดสามตัวบนสี่สี่สามเม็ดเดียวชุดสองตัวบนล่างมีสี่สี่ สี่สาม หก หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสาม เก้าสามนะคะแคปหน้าจอของหลวงตาแล้วก็ตาปากน้ำโพนะคะ วันนี้แม่น้องคำแพงบ่ได้ให้เด้อเพราะว่าหลุดมาสามงวดแล้วค่ะตัวเลขค่ะก็เลยหยุดให้ก่อนเนาะ ดูก่อนค่ะ มาต่อที่ของเขาฝากมาวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับห้าชุดสามตัวบนห้าสี่สี่กับสี่ห้าห้าชุดสองตัวบนล่างสี่สี่ ห้าสี่ สี่ห้า ห้าห้านะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะของเขาฝากมาวิ่งลูดเก้ากับศูนย์หลุดนะคะบอมาเนาะงวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่สี่กับห้าส่วนชุดสามตัวบนห้าสี่สี่ สี่ห้าห้าชุดสองตัวบนล่างสี่สี่ ห้าสี่ สี่ห้ากับห้าห้า อ่าเรามาเอาของลุงโชคดีต่อเลยค่ะ ส่วนตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงโชคดีวันนี้วิ่งลูดเด่น ในตารางก็จะมีสี่ แปดหนึ่งศูนย์สามสี่ห้าเขียนผิดนะคะผิดไปเขียนตัวเก่าใส่มันก็เลยเปื้อนเนาะอ่ะ แล้วก็วิ่งลูดให้มาสามสี่ห้าเด่นที่สี่จับคู่ชุดสองตัวมีสี่สามศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ สามเจ็ดสามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้าหนึ่งห้าเน้นวงกลมที่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะคะหลักร้อยงวดนี้มีสามสี่เจ็ดเน้นที่สามกับสี่ส่วนชุดสามตัวบนสามสามแปด สามแปดสี่ สามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าชุดสี่ตัวสี่สามแปดศูนย์ สี่สามเจ็ดศูนย์นะคะของลุงโชคดีงวดนี้งวดที่แล้วลุงให้มาหลุดนะคะ ทั้ง เลขในตารางทั้งวิ่งลูดและหลักร้อยหลุดหมดเลยนะคะงวดที่แล้วงวดนี้ให้มาใหม่ค่ะเป็นเลขในตารางก็จะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์สามสี่ห้านะคะวิ่งลูดเด่นสามสี่ห้าเน้นที่สี่จับคู่ชุดสองตัวสี่สามสี่ อ่าสี่สามศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่สามเจ็ดสามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้าหนึ่งห้าเน้นที่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด ส่วนหลักร้อยวันนี้ให้มาสามสี่เจ็ดเน้นที่สามกับสี่ สามตัวบนมีสามสามแปด สามแปดสี่ สามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าชุดสี่ตัวสี่สามแปดศูนย์ สี่สามเจ็ดศูนย์นะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะ เด่นสี่คือกันนะคะ เอฟ ซี เลขในตารางก็มีสี่ห้าเหมือนเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ หลักร้อยก็มีสี่อืมระวังสี่สี่เด้อมื้อแรกเนาะ อ่ะได้หรือยังไปต่อค่ะของแอดมารวยงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์สองหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่งสาม ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์หกหนึ่งหกนะคะของแอดมารวยค่ะ งวดที่แล้วอ่าเน้นที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกนะคะงวดที่แล้วก็วิ่งลูดให้มาสองกับสามก็มาจับคู่เข้าที่สองเจ็ดตรงๆล่างเนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์สองหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่งสาม ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งหกเน้นที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์เสรีงวดนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นศูนย์เม็ดเดียวนะคะจับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เน้นที่เจ็ดศูนย์ สามตัวบนห้าเจ็ดศูนย์นะคะ ของอาจารย์เสรีเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดแรกให้มาหลุดเนาะวิ่งห้าเม็ดเดียวบอมานะคะห้าไปอยู่ข้างหน้าเนาะ งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นศูนย์เม็ดเดียวบนล่างชุดสองตัวมีสองศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เน้นที่เจ็ดศูนย์ สามตัวบนให้ห้าเจ็ดศูนย์นะคะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของแอดมารวยและอาจารย์เสรีค่ะ งวดนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็บ่ได้เด้อค่ะเพิ่นเพิ่นว่าขอพักมื้อนี้ขอพักเพราะว่าให้หลายแนวทางเนาะทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทยนะคะเพิ่นวุ่นยุ่งๆอยู่ เพิ่นอัน งานพร้อมเนาะ อ่ะโอเคเนาะไปต่อค่ะ เข้ามาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคนะคะวันนี้น้องเพชรนำโชควิ่งลูดบนล่างลาวพัฒนาเด่นศูนย์รองหนึ่งกับสองจับคู่ชุดเน้นศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ดส่วนชุดรองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่สาม เออสองห้าสองสี่นะคะส่วนสามตำบลมีสองศูนย์เจ็ด เก้าสองห้าหนึ่งศูนย์สองค่ะ งวดที่ผ่านมาน้องเพชรนำโชคเข้าบนเข้าล่างนะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดก็มาทั้งตัวเน้นและตัวรองเนี่ยค่ะ ก็มาสองเจ็ดล่างและสี่เจ็ดเจ็ดสี่บนนะคะเข้าบนเข้าล่างค่ะงวดนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งกับสอง จับคู่ชุดเน้นศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ด ชุดรองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่สองห้าสองสี่แล้วก็สามตัวบนมีสองศูนย์เจ็ดเก้าสองห้าหนึ่งศูนย์สองนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยงวดนี้เลขชุดวินลาวพัฒนาอาจารย์สวัยบอชนกันนะคะให้มามีเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกงวดนี้ ชอบสี่เด่นสี่นะคะเพิ่นกระจับคู่เต็มชุดให้วินชุดวินนั่นแหละเนาะเต็มชุดสิบห้าคู่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่ห้าสี่หกและห้าหกก็จะเน้นที่สี่นะคะติดสี่ก็คือเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่ห้าสี่หก กันสองสี่กับสี่สี่นะคะ ค่ะงวดที่ผ่านมาของอาจารย์สวัยก็เข้าเนาะเข้าที่เจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่บนเข้าตรงๆค่ะงวดนี้เลขชุดวินมีเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกเด่นที่สี่ อ่างวดนี้เน้นไปที่เก้าสี่ศูนย์สี่สี่ห้าสี่หกกันสองสี่กับสี่สี่นะคะ ตัวใดที่ เอฟ ซี ทั้งช่องมักก็ตามไปเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นถ้าชนกันก็จะเหลือหน่อยคู่ถ้าบ่ชนกันก็จะได้หลายคู่แบบนี้นะคะ โอเคนะคะหลังจากของอาจารย์สวัยหลุดไปสองสามงวดเนาะมาเข้างวดนี้กะระวังเด้อจะเข้าอีกเด้อเพราะว่าเขาของเพิ่นทาเขานะจะเข้าสองสามงวดติดต่อกันนะคะ อ่ะมาต่อที่ของพ่อเกลียง พ่อเกลียงวิ่งลูดงวดนี้เด่นสามสี่ห้าชุดเน้นสองตัวสามห้าสามหกสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกชุดรองสี่ห้ากับห้าสองนะคะของพ่อเกลียง ส่วนงวดที่ผ่านมาของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นสี่กับห้ามาที่สี่บนจับคู่เข้าเจ็ดสี่ตรงๆนะคะบนค่ะงวดนี้ก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่สามสี่ห้า ชุดเน้นสองตัวสามห้าสามหกสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หกแล้วก็ ลองสี่ห้ากับห้าสองนะคะ แม่ลิ้วพารวยนะคะแม่ลิ้วพารวย งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นเก้ากับสี่บนล่างชุดวินศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เก้านะคะชุดเน้นสองตัวสอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า เก้า หกชุดรองศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สองกับสี่ ห้าเนาะนี่ค่ะของแม่ลิ้วงวดที่แล้วแม่เพนบไดลงคลิปให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นไปธุระนะคะ งวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเก้ากับสี่เลขชุดวินศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เก้าชุดเน้นสองตัวสอง หก สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า เก้า หกชุดรองศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สองกับสี่ ห้านะคะเบอร์โทรติดต่อหาแม่ลิ้วผู้ใดสนใจอยากดูดวงก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หกนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะโอเคนะคะไปต่อปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวยกันนะคะวันนี้สุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ารองสี่เลขชุดวินมีหนึ่ง แปด สี่ หก เจ็ด เก้าจับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่ง หก แปด หก สี่ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ก็เน้นวงกลมที่หนึ่ง เก้า แปด เก้า สี่ เก้าแล้วก็สามตัวบนแปด หนึ่ง เก้านะคะของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเด่นเก้ารองสี่มาตัวรองสี่จับคู่ให้บอเข่าเนาะ นี่ค่ะเลขชุดวินก็บ่มีเจ็ดถ้ามีเจ็ดเข่าบนล่างด้วยนะเนาะ งวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นเก้ารองสี่เลขในชุดวินมีหนึ่ง แปด สี่ หก เจ็ด เก้าชุดสองตัวมีหนึ่ง หก แปด หก สี่ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สี่ เก้าเน้นที่หนึ่ง เก้า แปด เก้ากับสี่ เก้าส่วนชุดสามตัวบนแปด หนึ่ง เก้าเม็ดเดียวนะคะแคปหน้าจออเดอร์ค่ะ ครบจบทุกสำนักนะคะลาวพัฒนาวันนี้แม่เพนทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะครบจบในคลิปนี้ค่ะ ทั้งรัฐบาลไทยฮานอยลาวพัฒนาเนาะวันนี้ขอให้แตกตรงๆสามตัวตรงๆเด้งบนล่างกระจายกระจุยกระจายไปทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนเนาะค่ะ